สวัสดีครับพบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะ Review ตัวนี้ครับ เป็น Chibi Plush ของ King Ohger อันนี้คือ Papillon Ohger นะครับ เป็นตัวที่คนตามหาเยอะมากนะครับ แล้วก็มี หมดของหมดตั้งแต่ช่วง pre-order กันเลย อันนี้ผมก็ได้มานะครับ แล้วก็มีขายส่วนหนึ่งในร้านด้วย อันนี้ก็เป็นสินค้าของทางบันไดเองนะครับ ก็ ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี ตัวแผ่นป้ายอันเนี้ยก็จะบอกว่าเป็นสินค้าอะไรยังไงนะครับ แต่ว่ารูปสำคัญรูปสัญลักษณ์มันจะเป็นของประเทศนั้นเลย นะครับ ตอนนี้ก็ประกาศออกมา6ตัวนะครับ ก็มี King Ohger ทั้ง 5 แล้วก็ ตัวสีเทานะครับ King โอคุวากาตะโอเจอร์ใช่ไหมใช่ ก็ส่วนร่างคนเนี่ยยังไม่ออก ปีที่แล้วผมก็เก็บ ของโอนิสเตอร์กับตัว ดงโมทาโร่ไปนะครับ ก็ ค่อนข้างชอบปีนี้ก็เลยต้องซื้อต่อ แต่เดี๋ยวเรารอร่างคนร่างคนนั้นจะเก็บหลายตัวเลยแหละ เพราะว่าผมว่าร่างเซนไตมันไม่เท่เท่ากับ ของพวกไอ เรียกว่าอะไรวะ ตัวสอง ผมสามารถตัดยังไงได้บ้างวะถ้าผมอยากได้ที่ห้อยนี้ไว้ ผมต้องตัดซองสินะ โอเคเอาสวยได้ ชึบ โอเคมาดูที่ตัว detail ผมว่าชุดเนี้ยทำมาน่าสนใจ ก็ส่วนหัวก็ไม่มีอะไรเป็นหน้าของไอตัว ของตัว Papillon เลยนะครับ เดี๋ยวว่ารอตุ๊กตาดิต้ากับหมวกฝุ่นกันมาคู่กันแบบเข้าท่าเลย body มันออกเป็นสี ม่วงน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีเกราะเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่ง ก็มีสัญลักษณ์ เป็น texture อีกแบบนึงด้วยเป็น คล้ายๆหนังเนี่ย ซึ่งทำออกมาแต่หลายปีที่แล้ว แล้วก็เข็มขัดก็มี detail นะ มีจุด mark ดำๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผ้าคลุม เกราะก็ทำมาสูงนะติดคอเลย เข็มขัดเส้นสีดำทั้งเส้น แล้วก็นี่ผมว่าสาระอยู่นี่ คือมี โอเจอร์คาลิเบอร์ใช่ไหมหรือว่าคิงโอคาลิเบอร์นะ ผมจำไม่ได้ อันนี้ มีตัว ดาบมา ติดด้วยน่ารักมากเลย ก็ ประมาณนี้ Review สั้นๆเดี๋ยวพอลิต้ากับมูฟุนมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เอามา Review ด้วยนะครับ ก็วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ไหนก็แนะนำให้ดูเฉยๆว่า ลายนี้น่ารักมากนะเผื่อใครอยากห้อยไปไหนเนี่ยก็ตัวนี้เลยแนะนำนะครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะสวัสดีครับ